ตอนนี้โครงการบ้านใหม่ ทั้งหมู่บ้านจัดสรรทั้งบ้านเดี่ยว ยังเปิดกันรัวๆ ทั้งกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัด ตลาดที่อยู่อาศัยไทยปี 2024 มีมูลค่าประมาณ 28.58 พันล้านดอลลาร์ และคาดว่าจะโตไปถึง 38.85 พันล้านดอลลาร์ในปี 2030 โตเฉลี่ยเกือบ 5.2%ต่อปีเลยนะครับ
แต่ว่าโครงการใหม่แข่งกันดุขึ้นเรื่อยๆ ลูกบ้านก็ไม่ได้มองแค่ตัวบ้านแล้ว แต่ว่ามองทั้งคุณภาพชีวิตสังคม และสิ่งอำนวยความสะดวกในโครงการทั้งหมด
และหนึ่งในจุดที่ต้องใช้ทุกวันแต่หลายโครงการยังมองข้ามก็คือ ระบบลานจอดรถและทางเข้าออกหมู่บ้าน วันนี้ผมเลยจะพามารีวิวระบบลานจอดรถ Bluetooth Package จาก Dpark ว่ามันช่วยอัปเกรดหน้า โครงการให้หมู่บ้านคุณดูเป็น Smart Living ขึ้นได้แค่ไหน ไปดูกันครับ
สวัสดีครับครับ วันนี้ก็พบกับผมนะครับ โทนจากบริษัท Dolly Solution นะครับ หรือว่าจากแบรนด์ไม้กั้น Dpark นะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ โดยวันนี้ก็คือเรามาก็คือเป็นโครงการใหม่นะครับ ที่เลือกใช้ไม้กั้นรถยนต์แบรนด์ Dpark นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่นี่เขาติดตั้งอะไร ไปกันครับ นะครับก็คือ Dpark Bluetooth Package นะครับ ควบคุมการเข้าออกโดยใช้ระบบ Bluetooth Active Card นะครับ ซึ่งก็จะมีตัวหัวอ่าน Bluetooth นะครับ ระยะ 5-20 เมตรนะครับ แล้วก็เราจะสามารถปรับจูนได้อยู่ที่ความเหมาะสมของหน้างานนะครับ และเรามาดูกันต่อไปครับ ก็จะเป็น ตู้ ไม้กั้นของเรานะครับ Dpark CP CPG 130 นะครับ ตัวนี้รุ่นยอดนิยมของทางแบรนด์ Dpark ของเราเลยนะครับ แล้วก็โดยที่เนี่ยครับจะใช้เป็นไม้พับ 180 องศานะครับ เดี๋ยวเราจะนำไม้ลงให้ทุกท่านได้ดูว่าการขึ้นลงของไม้เป็นอย่างไร แล้วก็ที่นี่นะครับก็จะมี Loop Detector นะครับ เพื่อป้องกันไม้ตีรถเวลารถ อยู่ใต้ไม้นะครับ เพื่อเป็นการป้องกันความปลอดภัยที่จะอาจเกิดอุบัติเหตุได้กับรถยนต์ของผู้เข้ามาติดต่อหรือว่าลูกบ้านนะครับ ครับแล้วก็เราก็มาดูอุปกรณ์ภายในป้อมยามนะครับว่าเรามีอะไรบ้างนอกจากไม้กั้นแล้วก็ตัวบลูทูธแล้วก็ตัว loop นะครับ ซึ่งเราก็จะมีปุ่มเปิดปิดในป้อมยามให้สำหรับพี่รปภนะครับ ในการเปิดปิดให้สำหรับ visitor นะครับ แล้วก็เราจะมีตัว กล่อง Access Control ที่เอาไว้ service แล้วก็เป็นตัวควบคุมของการเปิดปิดของตัว Bluetooth นะครับ ซึ่งที่เนี่ย asset เราอ่ะใช้เป็น 4 door เพื่อรองรับการอัปเกรดของลูกค้าภายในอนาคตครับก็คือลูกค้าไม่ต้องซื้อบอร์ดใหม่ คือเรามีการรองรับให้อยู่แล้วว่า ถ้าเกิดลูกค้าต้องการเพิ่ม Bluetooth หรือว่าต้องการเพิ่ม RFID ก็สามารถอัปเกรดขึ้นมาได้เลยนะครับ
เรามาดูวิธีการทำงานระบบนี้กันครับ แค่ติดแท็กไว้ที่รถ ขับเข้าใกล้ด่าน ขาเข้าระบบก็อ่านสัญญาณอัตโนมัติ ตรวจสิทธิ์แล้วไม้กั้นยกทันที พอจะกลับออกแค่ขับผ่านเลนขาออก ระบบก็เช็คสิทธิ์บันทึกเวลาเข้าออกต่อเนื่อง เชื่อมโปรแกรม และมีเซ็นเซอร์กันไม้ตีรถ เพิ่มความปลอดภัยให้ทุกคัน
ครับแล้วก็เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของตัวอุปกรณ์ในชุดเซตของ Dpark Bluetooth นะครับว่ามีอะไรบ้างในชุดเซตนะครับก็จะมีไม้กั้นจำนวน 2 โซ่บูมนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวหัวอ่าน Bluetooth จำนวน 2 ตัว Loop Detector 2 ชุดนะครับแล้วก็จะมีตัว controller ที่เป็นตัวควบคุมการเข้าออกที่เป็นตัวเอามาสั่งไม้กั้นเปิดเนี่ยครับ1ชุดพร้อมกล่อง power supply ก็คือจะมาเป็นครบเซตเลยแล้วก็จะมีบัตร Bluetooth ให้100ใบนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นเซตอุปกรณ์ของเราที่เราจัดเป็นแพ็กเกจให้กับทางลูกค้าได้เลือกหากลูกค้าท่านใดสนใจแพ็กเกจ Bluetooth ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ
อย่างเช่นคลิปนี้หมู่บ้านเกิดขึ้นที่จังหวัดชลบุรี และแนวโน้มพื้นที่จังหวัดอื่นๆ ก็มีแนวโน้มสร้างพื้นที่ที่ไกลขึ้นชนบทหรือรีสอร์ทบ้านพักตากอากาศ
ปัจจุบัน โครงการบ้านใหม่ หมู่บ้านจัดสรร บ้านเดี่ยว ยังคงเปิดด้วยอย่างต่อเนื่องทั้งในกรุงเทพปริมณฑล
และต่างจังหวัด การแข่งขันสูงจากโครงการใหม่ และความคาดหวังของผู้ซื้อที่เปลี่ยนแปลง ต้องการคุณภาพชีวิต สังคม สิ่งอำนวยความสะดวก
ทำให้ความปลอดภัยของแต่ละโครงการมีความสำคัญมาก ไม้กั้นรถยนต์ ระบบข้อมูลการลดคน เพราะในกรณีที่รปภทะเลาะกับลูกบ้านก็เป็นปัญหาหลักที่เห็นกันอยู่ไม่น้อย
เพราะยิ่งพื้นที่ไกล ผู้ที่สร้างโครงการก็ต้องการความปลอดภัย การันตีให้ลูกบ้านได้เช่นกัน ความปลอดภัย คุณภาพชีวิต บวกทำเล บวกฟังก์ชัน บวกเราให้ความสำคัญ d o r l y Solution Dpark
ครับก็ถ้าเกิดหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับระบบไม้กั้น Bluetooth หรือว่าเป็นกล้องอ่านป้ายทะเบียนหรือว่าเป็น manual หรือว่าต้องการให้เราวาง solution ให้กับทางลูกค้าท่านมี requirement ยังไงท่านสามารถติดต่อแล้วก็ขอคำปรึกษาจากทีมฝ่ายขายของเราได้เลยนะครับสามารถที่ติดต่อได้จากเบอร์โทรด้านล่างนี้หรือว่าเป็น add ไลน์เข้ามาก็ได้ครับเป็น @dpark168 ยังไงก็ขอบคุณมากครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ